ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เดิมเป็นหมู่บ้านชื่อช่องแสมสารอยู่ในหมู่ที่ 7 ตำบลพลูตาหลวง ต่อมาหมู่บ้านช่องแสมสารมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงได้จัดตั้งเป็นตำบลแสมสารในปีพุทธศักราช 2529 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย โดยมีจำนวน 4 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านช่องแสมสาร หมู่ที่ 2 บ้านหนองน้ำเค็ม หมู่ที่ 3 บ้านหัวแหลม และหมู่ที่ 4 บ้านหนองกระจง ตำบลแสมสารอยู่ห่างจากตัวอำเภอสัตหีบไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบชายฝั่งทะเล และมีภูเขาล้อมรอบ มีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ 32 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2,870 ไร่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 1,481 ครัวเรือน และมีจำนวนประชากร 6,071 คน แยกเป็นชาย 2,914 คน หญิง 3,157 คน ตำบลแสมสารได้รับคัดเลือกให้เป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด ประจำปี 2565 โดยเป็นตำบลที่มีความพร้อมตามเกณฑ์ที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดประกอบด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำและคนในตำบล มีความสนใจใฝ่รู้และให้ความสำคัญกับการจัดการข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เป็นตำบลที่ได้รับการสนับสนุนและมีการประสานงานบูรณาการงานงบประมาณร่วมกันกับส่วนราชการหน่วยงานภาคีในด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การขับเคลื่อนการทำงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีกระบวนการทำงาน 5 กระบวนการดังนี้ กระบวนการที่ 1 สร้างความรู้ความเข้าใจ กระบวนการที่ 2 กำหนดความต้องการ กระบวนการที่ 3 ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ กระบวนการที่ 4 แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน กระบวนการที่ 5 เผยแพร่และบำรุงรักษา การดำเนินงานโครงการเชิงบูรณาการและการแสวงหางบประมาณ ตำบลแสมสารมีคณะขับเคลื่อนการจัดทำแผนบูรณาการ ได้แก่คณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการ และคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบล โดยคณะทำงานขับเคลื่อนได้แสวงหางบประมาณและภาคีการพัฒนา ในการขับเคลื่อนแผนงานโครงการตามแผนบูรณาการที่ได้จัดทำขึ้นจากการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน
จากการร่วมกันวิเคราะห์ ปัญหาของชุมชน และ จัดลำดับความสำคัญของปัญหา ตามประเด็นการพัฒนา 5 ด้าน โดยโปรแกรม CIA ครับ พบว่าตำบลแสมสาร มีความต้องการ ในการพัฒนา อันดับหนึ่ง คือ ด้านการพัฒนาอาชีพ ครับอันดับสอง ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน อันดับสามด้านการจัดการ ทุนชุมชน อันดับสี่ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนครับและอันดับห้า ด้านการบริหารจัดการชุมชน จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการบรรจุไว้ ในแผนพัฒนาตำบล ยกตัวอย่างเช่น โครงการอบรมแปรรูปอาหารทะเล โครงการส่งเสริมสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนากลุ่มอาชีพ โครงการลานกีฬาต้านยาเสพติด โครงการ ป้องกันอุบัติเหตุ ทางถนนช่วงเทศกาล โครงการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน และผู้ด้อยโอกาสเป็นต้นครับผม
ครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารนะครับ หลังจากที่ทางเราได้มีการประชาคมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลแสมสารแล้ว ทางเราก็ได้นำข้อมูลเข้าสู่กระบวนการพิจารณา และเข้าบรรจุในแผนพัฒนาของทางตำบลแสมสารของเรา ซึ่งได้มีนโยบายโครงการที่สอดคล้องกับผลการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆของชุมชนเรานะครับ เช่น 1. โครงการส่งเสริม สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มสตรีและเยาวชน กลุ่มผู้สูงอายุต่างๆ กลุ่มผู้ด้อยโอกาส และพี่น้องประชาชน ทั่วไปในท้องที่ตำบลแสมสาร 2. เรามีโครงการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สอดคล้อง ตามบริบทของพื้นที่ตำบลแสมสาร 3. โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหา ด้านยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาแห่งชาติ ทางอบต.เราเลยมุ่งเน้นย้ำโครงการ นี้ให้สำเร็จผล 4. โครงการช่วยเหลือ ประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารเพื่อให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนทั่วไป ทุกท่านครับ
ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ช่วยให้ชุมชนมีข้อมูลในการจัดทำแผนบูรณาการ สามารถตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของคนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน